OKD Network Today Update นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำตัวอุปกรณ์ยิงสัญญาณ Wi-Fi ระหว่างอาคารระยะไกลนะครับ เป็นของ Tenda รุ่น O2 นะครับ หน้าตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ TENDA O2 จะรองรับ Point to Point Mode นะครับ ได้สูงสุดที่ 2 กิโลเมตรนะครับ ความเร็วที่รองรับได้สูงสุดก็ 80-90 เมกะบิตนะครับ ลดทอนตามระยะทางและสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้ผมมีตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจูนนะครับ พร้อมที่จะ test speed ให้ดูกัน อันนี้ตัวส่งนะครับ อันนี้ตัวรับนะครับ ตัวส่งก็เน็ตวิ่งเข้านะครับที่ตัว PoE ซึ่งมีให้ในชุดนะครับ เข้าช่องแลนนะครับ แล้วก็ช่อง PoE จะวิ่งเข้าตัวส่งนะครับ ตัวส่งหันหน้าไปนะครับ ชนตัวรับ นะครับ ตัวรับก็รับสัญญาณลงมาปุ๊บ เข้าที่ PoE นะครับ แล้วก็แลนนะครับ เส้นสีน้ำเงินนี้ผมวิ่งไปที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา test speed กันดูนะครับ เดี๋ยว refresh หน้านิดนึงนะครับ นี้ผมต่อจากตัวรับนะครับ เข้าคอมโดยตรงนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไปต่อเข้าเราเตอร์กันนะครับ ส่วนมาก อันนี้ผม test speed ที่ maximum สุดของเขานะครับลองดูนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ 80-90 เมกะบิต per sec นะครับ ก็งานกล้องวงจรปิดนะครับ งาน IoT นะครับ ยิงจากบ้านไปสวน บ้านเข้าฟาร์มนะครับ ยิงระหว่างโรงงาน Link Data ที่ความเร็วไม่ต้องการสูงมากนักนะครับ ก็รองรับสบายๆเลยนะครับนี่ครับ ทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 80-90 เมกะบิต ลดทอนตามระยะทางนะครับ อันนี้แล้วแต่พื้นที่ อันนี้ผม test ให้ดูก็คืออาจจะอยู่ใกล้กันสุดก็คือ test ที่ maximum speed ที่เขาทำได้นะครับTENDA O2 นะครับ ก็ประกันศูนย์นะครับ ของแท้ประกัน 5 ปีนะครับ ประกันศูนย์นะครับนี่ speed สรุปมาคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ ประมาณ 80-90 เมกะบิต per sec นะครับ น่าสนใจนะครับสำหรับโจทย์ การใช้งานของใครที่ต้องการยิงระหว่างอาคารนะครับ ที่ระยะไม่เกิน 2 กิโลเมตร นะครับ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ราคาผมจะมีแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็โพสต์ด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ในชุดก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ต่อ1เซตนะครับ มีตัวเครื่อง มีอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มี PoE injector นะครับ มีให้ มี ชุดปุ๊กนะครับ ติดยึดผนัง นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ มีตัว cable tie ด้วยนะครับ พลาสติกนะครับ มีคู่มือให้นะครับ เวลามันลิงก์กันแล้วเนี่ย ไฟมันก็จะติดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทั้งตัวส่งตัวรับ ก็จะต้องติดขึ้นมานะครับ สามารถเซตค่าไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการก็ทักกันมาได้นะครับ Line นะครับ @OKD Network ครับ